ขอขอบคุณผู้สนับสนุนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนอยากหุ่นสวยต้องยกให้โซโซโน
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะกับช่วง
คันปากอยากเผือกค่ะ
คันปากอยากเผือกเห็นอยู่ตรงหน้าก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนนะคิดค้นสูตรโดยพี่ขวัญและก็ลูกนะขวัญก็คือขวัญพี่ลมหลินนั่นเองคุณผู้ชมนะ
อืม ค่ะ
คิดค้นสูตรกับลูกเพราะลูกน้ำหนักร้อยสามโลนะเพราะกลัวลูกจะไม่สบายแล้วก็กลัวจะเป็นใหญ่เป็นโตสองอย่าง
อะไรแม่
เบาหวานกับความดันนะฮะก็เลยคิดสูตรมาแล้วก็ให้โรงงานผลิตออกมาก็คือแม่คิดให้ลูกเนี่ยแล้วก็ช่วยกันคิดนะฮะ
อุ้ยตายละ ค่ะ
ลูกก็ชอบออกกำลังกายตอนหลังๆก็ติดออกกำลังกายจนพี่ขวัญต้องเอาโซโซโนไปแอบแล้วนะฮะเพราะว่าเขาใส่ L-carnitine
<laughs> ต้องซ่อน ค่ะ
มันจะไปเร่งการเผาผลาญน้องต่อชอบออกกำลังกายส่วนตัวพี่ขวัญเป็นไขมันพอกตับ
อ๋อ ค่ะแม่
แล้วก็เป็นคนที่ไม่มีเวลาในการออกกำลังกายก็ทานแล้วก็น้ำหนัก
อืม
lean เรียวเลยทีเดียวคุณผู้ชมนะวันนี้ที่น้ำหนัก
โอ้
lean เรียวไม่ใช่วันนี้นะวันนี้ที่น้ำหนัก lean เรียวเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรแม่
มีสาหร่ายสีน้ำตาล
เขาช่วยอะไรคะ
บล็อก burn ไขมัน
อ๋อ
แป้งเปิ้งน้ำตาลทั้งหมดเขาจะบล็อกไว้หมดเลยนะคุณผู้ชมวันนี้มาแล้วคุณผู้ชมสินค้าขายดีอีกหนึ่งตัวขายไกลถึงยุโรปนะแล้วก็จัดส่งฟรีใช่ไหมฮะทั่วประเทศเลยทีเดียวนะสำหรับโซโซโนพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โอ้ดีเนาะ ใช่ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะซื้อสามกล่องแถมฟรีหนึ่งกล่องในราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นสนใจโทรได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า สี่ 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 ย้ำอีกรอบค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า สี่ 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 ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมนะครับพี่ขวัญรับสายเองไม่ใช่ call center นะฮะทัพทีมหญิงแม้นใช่ไหมขอป้องไมค์ พิรัชต์หลังออกมาพูดความจริงพร้อมซัดกับเพื่อนนะโดนย่ำยีเพราะสังคมฟังความข้างเดียว
ก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆแล้วคุณไมค์ พิรัชต์ก็เงียบมานานเลยนะคะทำให้ชาวเน็ตเนี่ยก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ตั้งแต่อดีตจนถึงตอนนี้เลยนะแล้วก็กระหน่ำวิจารณ์มาเลยแต่ว่าในที่สุดเนี่ยคุณไมค์ พิรัชต์เองก็ออกมาเปิดปากมีการร่ายยาวในมุมของตัวเองไปแล้วใน Instagram ส่วนตัวแล้วก็มีบรรดาเพื่อนพ้องในวงการรวมไปถึงแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจกันเยอะมากเลยแล้วก็มีสองเพื่อนสาวสุดซีนะคะอย่างคุณทัพทิมมัลลิกาแล้วก็หญิงแม้เนี่ยเข้ามาให้กำลังใจปกป้องแล้วก็ระบายความอัดอั้นที่ต้องทนเห็นเพื่อนโดนด่าโดนย่ำยีมานานอย่างสาวทัพทิมเนี่ยเธอก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะใต้โพสต์ของคุณหนุ่มไม้ค่อนข้างที่จะยาวเลยเธอก็คอมเมนต์ประมาณว่าขอความจริงจงปกป้องเพื่อนรักในทุกๆสิ่งใครที่บิดเบือนความจริงเก่งชี้โพรงให้ชาวโซเชียลทัวร์ลงผิดที่เก่งขอให้แพ้ภัยไปสักทีตลอดเวลาที่เพื่อนๆชอบบ่นชอบด่าว่าไม้ไม่ทันคนไม้ไม่ทันเกมก็ได้เห็นแล้วว่าไม้ไม่ได้มาเล่นเกมกับใครไม้รักลูกจริงๆนางยอมมากแล้วและมีความรับผิดชอบมาเสมอทำทุกอย่างที่จะได้เจอลูกเพื่อนๆทุกคนรับรู้มาตลอดขอให้เข้มแข็งเอาไว้ผ่านมาได้แล้วหลายด่านสู้ต่อไปก็น่าจะต้องเจออีกหลายด่านเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรเคสนี้เหนียวมากแต่ความดีความจริงความถูกต้องจะชนะทุกสิ่งค่าใช้จ่ายหนักมากเลี้ยงกี่คนไหนพูด แฮชแท็ก save ไมค์ พิรัชต์ส่วนด้านของหญิงแม้นเองนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่ายอมพูดจนได้ต้องทนแบกรับทุกอย่างมากี่ปี ทุกครั้งที่โดนด่าโดนใส่ร้ายอะไรก็ไม่เคยที่จะออกมาอธิบาย มีแต่ทนทนทน ให้คนย่ำยีมาตลอด เราเห็นแล้วก็เจ็บปวดมาโดยตลอด ยิ่งไม่สามารถพูดแก้ต่างอะไรให้แทนได้ เพราะกระแสสังคมโง่ๆที่ชอบฟังความข้างเดียว อ่านหนังสือไม่เกินสามบรรทัดก็สามารถมาตัดสินคนได้ทั้งชีวิต แต่ความรู้สึกที่เราต้องเจอมันคงเทียบไม่ได้กับสิ่งที่ไม้ต้องแบกมาโดยตลอด
อืมก็เข้าใจเพื่อนๆนะคะเขาก็รู้ความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของไมค์แล้วก็ชีวิตของน้องซาร่าใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่าพี่ว่า เราอย่าเอาอดีตที่มันผ่านมามาเป็นตัวตัดสินแล้วกันเราเอาวันนี้เอาเอาให้พ่อเขาได้เจอลูกกันแล้วก็ให้ให้อดีตสามีเขาได้คุยกันด้วยดีที่สุด
ค่ะ อืมอืม
นะคะบางทีการให้กำลังใจซึ่งกันและกันก็เป็นสิ่งที่ดีแต่การไปโยนน้ำมันลงไปในกองไฟเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดไฟไหม้นะฮะ
ค่ะ ค่ะแม่
บางทีนะคะบางข้อบางทีก็พี่ก็พี่ก็ต้องเราก็ต้องเข้าใจซาร่าเขานะคะเราเข้าใจซาร่าเขาเพราะว่าวันนี้พี่ก็เจอดาราหลายคนเขาก็พูดในอีกลักษณะหนึ่งแต่ว่าอย่าลืมว่าเขาก็คือผู้หญิงคนหนึ่ง
อืมอืม ค่ะ
เขาคือผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งก็เป็นแม่คนเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะมันก็ต้องมันก็ต้องแก้ไขให้มันถูกต้องนะฮะเราอยากจะได้ลูกจากแม่เขาเราอยากจะได้ขอรับสิทธิ์เลี้ยงดูเขาเราก็ต้องคุยผ่านแม่เขา
อืม ค่ะ อืมอืม
ผ่านเขาก่อนแล้วค่อยๆคุยค่อยๆคุยค่อยๆคุยไปนะฮะ
ค่ะ
มันต้องใช้ระยะเวลา
อืม
ถ้าเกิดเราไปให้ศาลเสริญสั่งมันเนี่ยแม่เขาตกใจไง
อืม
เข้าใจป่ะ
ค่ะ
นะฮะแต่พี่เชื่อว่าคดีนี้จบได้ค่ะง่ายๆนะคะนอกศาลด้วยนะคะคุยกันดีๆนะลูกนะคุยกันแบบสองคนสามคนพ่อแม่ลูกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทนายไม่ต้องไปเกี่ยว <laughs> เอาทนายออกไปก่อน
<laughs> ค่ะ
นะคะคุยกันสามคนยังไงก็จบนะคะแล้วมากันยังวันนี้ทุกวันนี้อยู่ในเรื่องศาลหมดเลยนะคะ
มีแต่สารสารสารนะแม่
เพราะว่าจะมีแววว่ามัสคาร่าจะติดคุกนะคะ
อ้าว
นะคะ
<laughs> ค่ะทำไมอ่ะ
คดี อมของหลวง
อมของหลวงอีกแล้ว
ถูกต้องค่ะนะคะแต่ว่าคดีนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนแล้วเขาฟ้องกันแบบว่าชุลมุนชุลเกกันเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ศาลสั่งจำคุกพิการวิภากรอดีตอ่าไม่ใช่ภรรยาหรือเมียคนล่าสุดของพี่เสกโลโซคนปัจจุบันเมียคนล่าสุดนะห้าปีปรับ
คนปัจจุบันเลย
สองแสนห้าหมื่น คดีโพสต์หมิ่นอีฟค่ะ
ตอนแรกก็เพิ่งจัดงานแต่งงานไปเนาะยิ้มได้ไม่เท่าไหร่ตอนนี้ต้องแบบว่ามาเครียดอีกแล้วนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกศาลมีการนัดฟังนะคะคำพิพากษาคดีหมิ่นประมาทที่คุณอีฟอภิชยาค่ะก็เป็นนะคะโจทย์ในการฟ้องคุณกานต์วิภากรในฐานความผิดที่หมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณาก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อวันที่สิบห้ากรกฎาคมที่ศาลอาญาเขามีการพิพากษาจำคุกคุณการห้าปีปรับ สองแสน บาทแล้วก็มีโทษจำคุกให้รอลงอาญาสองปีคดีนี้ก็สืบเนื่องมาจากการที่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยพี่การก็ไปโพสต์ข้อความถึงคุณอีฟในทำนองที่ใช้คำพูดค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็สร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียงดูถูกนะคะดูหมิ่นเกลียดชังนะคะให้กับคุณอีฟล่าสุดศาลก็มีการพิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วเห็นว่าข้อความที่พี่การเนี่ยโพสต์ลงใน Facebook เผยแพร่เป็นที่สาธารณะไปยังทั่วทุกแห่งเนี่ยเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทผู้อื่นเป็นความผิดหลายกรรมต่างกันให้ลงโทษทุกกระทงละหนึ่งปีรวมเป็นห้ากระทงรวมจำคุกจำเลยเป็นห้าปีและให้รายงานตัวต่อเจ้าพนักงานคุกประพฤติสามเดือนต่อครั้งภายในระยะเวลาสองปีและให้ปรับเงินเป็นจำนวน สอง แสนห้าหมื่น บาท แต่เนื่องจากว่าจำเลยไม่เคยถูกลงโทษจำคุกมาก่อน โทษจำคุกจึงให้รอลงอาญาไว้มีกำหนด สอง ปี และให้ลบข้อความดังกล่าวออกจาก Facebook ของจำเลยค่ะ
อ่ะนะฮะคุณผู้ชมนะฮะก็ศาลเป็นบ้านหลังที่สองของพี่การนะฮะ
หลายคดีเลยอะ <laughs> ค่ะ
หลายคดีนะคุณแม่นะคะวันนั้นแกส่งข้อความมา
เป็นไงบ้างคะ
ก็ แกแกก็เรื่องเรื่องที่มีภาพภาพอะไรสักอย่างนั่นแหละแกก็ส่งมาแล้วก็เราก็อ่านแป๊บหนึ่ง
อืมอืม
เออแกก็น่า
ค่ะ
แกก็น่าเห็นใจอะค่ะนะคะก็น่าเห็นใจอีกคนนึงนะแต่ว่า
อ๋อ ค่ะ
น้องอีฟน้องน้องพวกนั้นเขาก็น่าเห็นใจนะฮะ
ค่ะ
ก็จริงๆคดีพวกนี้ก็คุยกันได้นะ
ค่ะ แต่เขาไม่คุยกันหรือเปล่า
ไม่คุยกันแล้วนะคะจริงๆคดีพวกนี้คุยกันได้ไม่ต้องถึงศาลก็ได้นะคะ
ค่ะ
อ่ะ บอลเชิญยิ้มนะฮะเขาบอกว่าขอพรท้าวเวสสุวรรณใช่ไหมให้โรเบิร์ตหายป่วยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้สัญญาณดีๆก็เริ่มมีมาให้เห็นกันแล้วนะคะ พี่บอลเชิญยิ้มค่ะ เดิมทีเนี่ยเป็นคนที่ก็นับถือท้าวเวสสุวรรณแล้วก็วัดจุกเชออยู่แล้ว ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะขอพรให้งานรุ่งสุขภาพปังและที่สำคัญตอนนี้คือ ขออวยพรให้อาการป่วยของพี่โรเบิร์ตหายวันหายคืน เพราะว่าตอนนี้อาการก็ดีขึ้นมากแล้ว สีหน้าแววตาของพี่โรเบิร์ตกลับมาสดใสเริ่มสื่อสารได้เยอะขึ้น บางครั้งก็มีบอกด้วยว่าอยากกลับไปเล่นตลกแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าพี่โรเบิร์ตเนี่ยได้รับกำลังใจดีๆนะคะ จากคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นทั้งภรรยาลูกรวมไปถึงเพื่อนพี่น้องทุกคน ถึงแม้ว่าทุกคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าไปเยี่ยมถึงเตียงนะคะ เพราะว่ามันเป็นข้อจำกัดของห้อง ไอ ซี ยู แต่ว่าก็มีการพยายามวิดีโอคอลกัน ยืนดูอาการผ่านกระจกหน้าห้องกันตลอด เรียกว่าไม่ปล่อยให้พี่โรเบิร์ตเนี่ยเหงาเลย แต่ก็จะมีบางช่วงนะคะ ที่อาการของพี่โรเบิร์ตเนี่ยยังคงสวิงกลับตัวไปกลับไปตัวเหลืองอยู่บ้าง แล้วก็ผลข้างเคียงจากยาที่รับประทานด้วย บวกกับเรื่องของอาหารที่ยังต้องให้กินทางสายยางอยู่ พี่บอลบอกว่าเร็วๆนี้เนี่ยกำลังพิจารณาจะชี้แจงข่าวดีเกี่ยวกับปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับอาการป่วยของพี่โรเบิร์ตให้กับแฟนๆทุกคนทราบกันด้วยค่ะ
เป็นกำลังใจให้พี่โรเบิร์ตด้วยนะฮะโรคนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าอยู่ด้วยกำลังใจ
อืม
นะฮะทุกโรคนะไม่ใช่โรคนี้โรคเดียวทุกโรคกำลังใจนะฮะแล้วก็
ค่ะ
ยาแล้วก็หมอด้วย
ยาค่ะ ทุกอย่างเลย
นะฮะแต่มีบางคนไม่เป็นโรคนะฮะ
ค่ะ ใครแล้วไม่เป็นอะไรแม่
นรกไม่รับสวรรค์ไม่เปิดนะคะ
อุ๊ยใครอ่ะ ต้องหนักมากเลยนะคนนี้
อยู่ในห้องนู้น
มีมีสองคนนะในห้องหนูนะแม่
ก็มีตัวใหญ่คนเดียวอ่ะ มันจะมีตัวใหญ่กับตัวเล็กอะเนาะ
<laughs> ค่ะ
แต่แต่ฉันสงสารไอ้ตัวเล็กนะ
ทำไมอ่ะ
มันโดนลวนลามตลอดเลยอะ
บอบช้ำหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวล้วงหำบ้างเดี๋ยวล้วงอกบ้างเดี๋ยวล้วงนู่นนั่นเดี๋ยวก็หอมแก้มเขาบ้างอ่ะอันนี้เห็นกระตาเลยนะฮะ
โอ้ ของช้ำหมดเลย โอ
เห็นกระตาเลยนะฮะที่ฉันก็รับไม่ค่อยจะได้แล้วนะคะ
้ ค่ะ ค่ะแม
ทำไม่ไม่เรียกแม่ไปด้วย <laughs> ทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องขนาดต้องเรียกแม่ไปด้วยนะลูกนะ
ค่ะ
ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณโซโซโน่ครับ
สำหรับวันนี้มาพร้อมโปรสุดคุ้มเลยค่ะ ซื้อ สาม แถม หนึ่ง ในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท สนใจโทรนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า สี่ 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 ย้ำอีกรอบค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า สี่ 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 ค่ะ
อ่ะมาช่วงหน้านะคะพี่ติ๊กน้องติ๊กแล้วกันน้องติ๊กบิ๊กบราเธอร์นะฮะขอเจอลูกพี่สอนรามบอกว่าให้ไปคุยกับทนาย
ใช่แม่
อ่ะรายละเอียดเป็นยังไงติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ